ปาฏิหาริย์ในแสงเช้า ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศที่ห่างไกล มีชายหนุ่มชื่อว่านาวา เขาเป็นนักเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่เพิ่งจบการศึกษา และกำลังมองหางานทำ แต่โชคไม่ค่อยเข้าข้างเขา เพราะนาวาพบว่าการหางานในช่วงเวลานี้เป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน ในเช้าวันหนึ่ง นาวานั่งจิบกาแฟในร้านกาแฟเล็กๆ ที่เขาชอบไปนั่งคิดงาน จู่ๆก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน หญิงชรามีลักษณะลึกลับและดูมีพลังพิเศษบางอย่าง เธอเดินเข้ามาหานาวาและนั่งลงตรงข้ามเขา หนุ่มน้อย เจ้าดูเหมือนมีความทุกข์อยู่ในใจใช่ไหม หญิงชราถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ครับ ผมกำลังหางานแต่ไม่ค่อยมีโชคเลยครับ นาวาตอบอย่างสุภาพ ข้าชื่อว่าแม่มดลิลลี่ ข้ามีเทคนิคพิเศษที่จะช่วยเจ้าได้ เป็นการโปรแกรมจิตเพื่อให้เจ้าร่ำรวยและมีโชคดี เจ้าสนใจไหม แม่มดลิลลี่พูดพร้อมกับยิ้ม นาวาตกใจแต่ก็สนใจในสิ่งที่แม่มดมิลลี่กล่าว แน่นอนครับ ผมสนใจมาก แม่มดมิลลี่พานาวาไปยังห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังร้านกาแฟ ห้องนี้เต็มไปด้วยหนังสือเก่าๆ และเครื่องมือแปลกๆ บนโต๊ะกลางห้องมีลูกแก้วคริสตัลที่ส่องแสงระยิบระยับ การโปรแกรมจิตไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องมีความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่น แม่มดมิลลี่อธิบาย ข้าจะสอนเจ้าถึงวิธีการทำสมาธิและใช้ข้อความโปรแกรมจิต เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของเจ้า นาวานั่งลงข้างลูกแก้วคริสตัลและทำตามคำแนะนำของแม่มดมิลลี่ เขาหลับตาและหายใจเข้าลึกๆ เพื่อทำจิตใจให้สงบ แม่มดมิลลี่เริ่มท่องข้อความการโปรแกรมจิต ฉันเป็นผู้ดึงดูดความมั่งคั่งและความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันมีความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต ทรัพย์สินและเงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความสุขและมีความสุขในการใช้ชีวิตที่ร่ำรวย ฉันมีความสามารถและความฉลาดในการสร้างรายได้และบริหารทรัพย์สินของฉัน ฉันขอบคุณและยอมรับทุกสิ่งที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของฉัน นาวาท่องตามด้วยความเชื่อมั่น ทุกครั้งที่เขาท่อง เขารู้สึกถึงพลังที่วิ่งผ่านร่างกายของเขา หลังจากการโปรแกรมจิตครั้งแรก นาวากลับไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างปกติ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น วันต่อมา นาวาได้รับโทรศัพท์จากบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งที่เขาสมัครงานไว้ พวกเขาเสนอให้เขามาทำงานในตำแหน่งสูงกว่าที่เขาคาดคิด นาวารู้สึกตื่นเต้นและขอบคุณในโอกาสที่ได้รับ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา นาวาได้รับโบนัสก้อนใหญ่จากการทำงานที่ทำได้ดี และเขาก็พบว่าโชคลาภและความร่ำรวยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเขา เขาได้เรียนรู้ว่าการโปรแกรมจิตไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสและความสำเร็จในชีวิต นาวาใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุขและพอใจ เขาไม่เพียงแค่ร่ำรวยจากเงินทอง แต่ยังมีความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่น เขาตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความยากลำบาก และใช้ความรู้เรื่องการโปรแกรมจิต เพื่อสอนผู้อื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นาวาและแม่มดมิลลี่กลายเป็นเพื่อนที่ดีและทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือคนอื่นในการโปรแกรมจิตและดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิต นาวาเรียนรู้ว่าความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นเป็นกุญแจสำคัญในการดึงดูดความร่ำรวยและความสำเร็จ เขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆในการทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น นิทานนี้สอนให้เรารู้ว่าการโปรแกรมจิตและการมีทัศนคติเชิงบวก สามารถเปิดประตูสู่โอกาสและความสำเร็จในชีวิตของเราได้ เพียงแค่เราเชื่อมั่นและมุ่งมั่นในสิ่งที่เราต้องการ